ส่วนที่จังหวัดเชียงรายมีการเปิดปฏิบัติการป้องกันเยาวชนมั่วสุมตรวจสอบสถานบริการก็ไปพบเยาวชนเกือบร้อยคนค่ะรวมกลุ่มกันมั่วสุมดื่มกินน้ำกระท่อมสูบกัญชาก่อนที่จะมีการดำเนินคดีกับเจ้าของร้านค่ะ เจ้าหน้าที่คณะทำงานจัดระเบียบสังคมแบบบูรณาการจังหวัดเชียงรายเข้าตรวจสอบสถานบริการในพื้นที่ตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองเชียงรายเพื่อจัดระเบียบสังคมและตรวจสอบการกระทำผิดของสถานประกอบการที่ฝ่าฝืนกฎหมายโดยเป็นร้านจำหน่ายน้ำกระท่อมจากการตรวจสอบค่ะไปพบเยาวชนอายุระหว่าง สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ปีจำนวนกว่า แปดสิบ คนนั่งดื่มกินน้ำกระท่อมกันอยู่เป็นกลุ่มและมีเยาวชนอีกจำนวนหนึ่งที่มายืนรออยู่ที่หน้าร้านจากการไปสอบถามพบว่าบางคนคุณผู้ชมอายุเพียงแค่ สิบสอง ปีเท่านั้นในร้านพบพนักงานแสดงตัวเป็นคนดูแลร้านหนึ่งคนจึงขอตรวจสอบใบอนุญาตแต่พนักงานไม่สามารถแสดงใบอนุญาตต่างๆได้ จากการตรวจสอบพบว่าสถานบริการดังกล่าวมีการจำหน่ายกัญชาและช่อดอกกัญชาซึ่งไม่มีใบอนุญาตจำหน่ายพร้อมทั้งมีอุปกรณ์การเสพบริการและภายในร้านมีการนั่งเสพกัญชาอันอีกด้วย ส่วนบริการภายนอกร้านค่ะบริเวณต่างๆที่อยู่รอบร้านก็ไปพบรถจักรยานยนต์ที่มีการดัดแปลงไม่สามารถแสดงใบครอบครองได้อีกถึงสี่คันจึงยึดไว้ตรวจสอบและควบคุมตัวผู้ต้องหาส่งดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ